ไม่ได้เลยเนี่ยยังไม่ถึงนี่เลยวันใจนี้
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจญาติผู้ใหญ่
ได้
ผอมลงมาก
cardio
พวกเธอเนี่ยร้ายเอาไปแล้วนะ
เอางานเอางาน
ก็ใช่งานกันอ่ะบิวกิ้นจ๋า
หนูก็จะเอากว่านิดนึง
โอเค
ระวัง
เอาไมค์วงพอยตรงกลางอ่ะลูก
โอ้ย ใจเย็นๆ
ไปไปพี่โน่
คือที่ไอินเดียนาโจนภาคนี้เป็นไงบ้างสำหรับเรารุ่นใหม่เนอะเพิ่งจะมาได้อาจจะได้ดู
ใช่ก็จริงๆแล้วเป็นช่วง gap เวลาที่นานเหมือนกันนะครับเป็น10 กว่าปีนะแต่ว่าที่อินเดียนาโจนจากภาค 4 มาภาค 5 แล้วผมว่าหมายถึงว่าการเดินทางของภาพยนตร์ซีรีส์เนี้ยหมายถึงว่าเดินทางมาตั้งแต่ปี 198 ต้นๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของทางแฮร์ริสันฟอร์ดแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นหรือเอกลักษณ์ความเป็นอินเดียนาโจนก็ยังคงอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า คนที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนไม่ควรพลาดรวมถึงผมว่าเป็นหนังที่ทุกคนดูได้แล้วก็เป็นหนังครอบครัวที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะทันกันแล้วก็คนรุ่นผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ที่จะได้ดูอินเดียนาโจนแบบในโรงครั้งแรก
ครั้งนี้มันมีความพิเศษอะไรเหรอบิวกิ้น
ก็จริงๆภาคนี้มันคือ Dial of Destiny ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่า มันเป็นกงล้อที่เหมือนว่าสุดท้ายแล้วมันจะพาแบบมีเรื่องของการย้อนเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอะไรต่างๆเอกลักษณ์คิดว่าน่าจะยังอยู่ครบรวมถึงผมว่าในหนังในวันนี้ผมว่ามันก็จะมีอะไรที่พัฒนาไปตามยุคตามสมัยที่ยังคงเอกลักษณ์ความน่าสนใจของอินเดียนาโจนอยู่
กินอยากเห็นอะไรมากที่สุดว่าแบบคาดหวัง
ในหนังใช่ไหมครับ อยากเห็นแฮร์ริสันฟอร์ดเดินออกมาผมก็ดีใจแล้วครับ ตื่นเต้นแล้วครับ
จริงๆแต่คนที่ชอบหนังดูแนวหนังแนวผจญภัยอาจจะรอลุ้นว่าจะมีฉากตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วจากภาคที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าโอ้โหมีแบบวิ่งหลบหินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็น signature ของเขาอยู่แล้ววันนี้ผมว่าแฮร์ริสันฟอร์ดในวันนี้เราก็อยากจะเห็นว่าเอ้ยเขาจะพาเราย้อนไปที่ไหนหรือพาเราไปผจญภัยที่ไหนแล้วเขาจะเจอกับสถานการณ์ยังไงอะไรเงี้ย
กินฝาก
ชวนมาดูหน่อยละกัน
ครับผมก็อยากชวนทุกคนมาดูนะครับผมสามารถจองตั๋วได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ดูหนังได้วันที่ 28 นี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเพื่ออรรถรสที่ครบนะครับผมทุกรายละเอียด
โอเคแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
เรียนจบแล้ว3 ปีครึ่งเป็นไงบ้าง
Number one
เรียนจบก่อนเรียนจบ
เรียนจบแล้ว
มันโล่งยังไงบ้างสำหรับพี่กิ้นเอง
ก็จริงๆจบมาพักหนึ่งนะครับจบมาได้ประมาณปีกว่าๆปีครึ่งนะแล้วก็ เพิ่งจะมีโอกาสได้ เข้า งานรับปริญญาเนาะก็ดีใจครับผมว่าตั้งแต่ เรียนจบมาเราก็ได้อะไรจากการเรียนเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็เป็น อีกขั้นหนึ่งของชีวิตเนาะที่ในวันนี้โอเคเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มองใน step ต่อๆไป
กว่าจะมาถึงวันนี้กิ้นก็สู้เยอะเหมือนกันในเรื่องของการเรียนทำงานด้วย
เพราะว่า สาขาที่เราเรียนมันไม่ใช่ง่ายๆ
ครับผม
กับเกียรตินิยมอันดับสองเนี่ยขนาดที่เราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันหนักหนาขนาดไหนจริง หลักสูตรนานาชาติด้วย
ก็หนักหนักครับถือว่าหนักเลยแต่ว่าจริงๆแล้วโชคดีตรงที่ปีหนึ่งปีสองก็ยังไม่ได้ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงปีสามปีสี่ผมเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยผมก็ไปเรียนที่กองหรือไปเรียนที่ที่ทำงานเรียนเสร็จปุ๊บผมก็ทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลยเหมือนว่าบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็ แต่ก็หนักครับก็กลับบ้านมาก็ทำงานแล้วก็รับงานแบบช่วงนั้นก็ เรียน4วันทำงาน3วันอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้อะไรเยอะมากๆจากการเรียนอะไรเงี้ยครับ
กำหนดการอะไรตอนนี้เป็น
รับไปแล้ว
รับแล้วใช่ไหม
ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้จะเป็นช่วงพฤศจิ
ที่กา
อ๋อ
สี่
ตื่นเต้นไหมหลายคนเขาตื่นเต้นกับวันรับปริญญา
ใกล้แล้วใกล้แล้วตื่นเต้นไหม
เออจะเป็นบัณฑิตแล้ว
นะ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่า
เออ
มัน จริงๆมันก็ตื่นเต้นตอนเรียนจบไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะแล้วผมว่ามันก็เว้นช่วงก่อนที่จะประกาศวันรับปริญญาอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงใกล้ๆมันก็เหมือนบรรยากาศมันก็
อืม
กลับมาความตื่นเต้นมันก็กลับมาอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรก
ค่ะ
อ่า
ในชีวิตแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบ มีไม่กี่ครั้งในชีวิตเลยครับผม
ถ้าแฟนคลับเล่นใหญ่โอเคไหมฮะ
ใช่
<laughs>
เตรียมรับมือยังไง
เออเตรียม
แค่ แค่มาก็ดีใจแล้วครับแค่มาก็ดีใจผม
เออ
ของกินมี
รู้สึกว่า
ของกินมีคณะอะไรนะลูก
คณิตศาสตร์และการบัญชี
อ่า ยากไปเลย
<laughs>
มีเซตแบบว่ามี
มี plan เรียนมี plan เรื่องเรียนต่อบ้างในใจบ้างไหมกิน
วางไว้ไหม
ก็มีบ้างมีบ้างครับจริงๆก็ดูอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจริงๆกับเพื่อนๆหรือว่าจริงๆก็มีปรึกษาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้วางไทม์ไลน์ชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกว่า
มัน
อยากไปมีประสบการณ์การเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะไป exchange โปรแกรมกันคนละ6เดือน6เดือนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าด้วยงานหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ยังมี passion แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากทำอะไรหลายอย่างในฝั่งของการทำงานอยู่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันหนึ่ง opportunity ที่อาจจะ มองอยู่แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้มีแผนชัดเจนครับ
อย่างสายที่เรามองไว้ที่ต่างประเทศตัวกินเองมองอะไร
เออถ้าอยากต่ออะไรเงี้ย
มองอะไรไว้
ก็น่าจะอยู่ใน business นี่แหละครับไม่ entrepreneur ก็ marketing ก็ management อะไรเงี้ย finance อะไรประมาณนี้
เพื่อมาต่อยอดธุรกิจของเราด้วยธุรกิจที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยปะ
ก็คิดว่าถ้าได้ก็ดีครับผมได้ก็ดี
เออ
อีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว
เรื่องไหนครับ
fan meet สองประเทศไปเรียบร้อย
<laughs> อ๋อ
โอ้โห
ครับ
ไทเปกับฮ่องกงเป็นไงฮะกับงานกับ
อลังการงานสร้างมาก
fan meet ที่ต่างประเทศ
ก็จริงๆได้มีโอกาสไปในหลาย ๆ เมืองที่มีโอกาสได้ไปนะครับเพราะผมว่าในแต่ละที่หรือในแต่ละเมืองที่เราไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็มี วัฒนธรรมหรือว่ามีอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันผมว่าคนในหลาย ๆ ที่เขาก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือการ support หรือว่าความรู้สึกที่เขา มีให้เรามากกว่าว่า บางที่อะไรเงี้ยเราไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยไม่เคยไปทำงานจริงทุกที่ที่ไปมาอะไรเงี้ยทั้งสองที่ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเขาเหมือนเขารอวันที่เราจะ ไปหาเขาอยู่ไปเจอเขาอยู่อะไรเงี้ยพอเราไปเราก็เห็นถึง ความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เป็น positive แล้วเราก็ดีใจที่เราก็ได้เจอเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันเป็น moment ที่ดีเป็นมวลความรู้สึกที่ดีที่ผมเองก็ได้เก็บกลับมาแล้วก็มาเติมไฟให้ตัวเอง
แต่ละที่มันมีทำโปรเจกต์อะไรพิเศษไว้ต้อนรับเราสองคนมากเลย
ก็จริงๆทั้งสองที่ก็จะมี กลุ่มแฟนๆอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็ตามเราอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ไปทำงานครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ เขาก็จะมีทำโปรเจกต์ตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า fan project ตอนที่เราเข้าไปทำ fan meet อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ น่าประทับใจทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างที่บอกว่า คนที่นี่เขามีวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็แสดงความรักหรือว่าแสดงการสนับสนุนของเขาแบบนี้ผมว่ามันก็ เราก็ได้เจอคนที่หลากหลายได้เจอมวลพลังงาน ในการมาอยู่ร่วมกันที่หลากหลายด้วยอะไรเงี้ย
เรื่องไหนที่ทำให้เราแบบอุ๊ย พิเศษจังเลยดูว้าวดูแบบจำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไทย
ก็จริงๆผมว่าหลายๆเรื่องนะตั้งแต่ที่ไปอะไรเงี้ยบางอย่างที่บอกว่า ข้อพิเศษของทั้งสองที่เนี้ยคือผมกับตัวพีพีไม่เคยไปด้วยเลยครับไม่เคยไปเจอแล้วเราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ที่นี่ที่เขาก็จะคอย support เรามาอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือในช่องทางอื่นหรือแม้กระทั่งเขามาที่ประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอวันที่ เราได้ไปเจอเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ผมว่าลงมาเลยไปถึงโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมของเตรียมอะไรมาให้แล้วก็แบบทำโปรเจกต์ตามเมืองมีรถวิ่งผ่านมีอะไรเงี้ยหรือว่า fan project ใน hall ตอนที่เขาทำให้ในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันมาจากใจของเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันมาจากความรู้สึกมันมาจากความรักที่เหมือนกับว่าเขามอบให้กับเรา
ที่พอก้าวขึ้นเวทีอะตอนที่มองออกไปอะเห็นว่าคนมันละลานตามาก
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันก็ขนลุกนะครับเพราะว่าเหมือนว่าพอเราไปอยู่ต่างถิ่นอะไรเงี้ยไปอยู่ในที่อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่ามัน ก็มีความ insecure อยู่บ้างในฐานะของศิลปินคนหนึ่งที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกไปทำงานในต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเจอบรรยากาศแบบนั้นเจอพลังงานแบบนั้นผมว่ามันก็ ปลดล็อกเราโดยเร็วว่าจริงๆแล้วเราที่นี่เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ทุกคนตั้งตารอเราจริงๆ
อย่างล่าสุดก็ที่
แต่ ก็เป็นพีเรียดต่อเนื่องเลยในการสร้างกระแสกับคอนเสิร์ตที่จีน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ต
ที่จีน
คอนเสิร์ตที่จีนก็ จริงๆไปร่วม music festival อะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนก็มี music festival แล้วเราก็เหมือนกับว่าไปเป็นเหมือนหนึ่งใน line up ของเขาอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วผมเพิ่งจะไปโชว์ที่จีนครั้งที่2อะไรเงี้ยแล้วก็ มัน เราไม่คิดว่าจะมีคนมารอดูเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าในสเกลแบบ คนระดับหลักหลายหมื่นอะไรเงี้ยผมว่ากับการที่เราเป็นศิลปินไทยร้องเพลงไทยแล้วก็ เราก็เป็นของเราแบบนี้อะไรเงี้ยไม่นึกว่าที่นั่นจะมีคนที่ ให้การตอบรับมากขนาดนี้
มีประหม่าบ้างไหมครับคนมันเยอะจริง
ตอน sound check เห็นเวทีแล้วก็ตกใจ
ๆ
แล้วก็ตื่นเต้นแต่พอขึ้นไปจริงๆก็ตื่นเต้นกว่าเดิม ตื่นเต้นกว่าเดิมตอนที่แบบเขาแบบตะโกนเรียกชื่อก่อนที่จะขึ้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นเลย
แต่ก็มาเต็ม
แต่พอขึ้นไปแล้วผมว่ามันเป็นเหมือน พื้นที่ปลอดภัยอ่ะพอเราเห็นว่าคนแบบ support เราขอเสียงเขาให้เสียงเขาร้องเพลงเราได้มันเหมือนว่าโอเคเราสบายใจแล้วในมุมที่ว่า เรามีคุณค่าสำหรับเขาจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้ ให้อะไรกับเขาได้จริงๆ
อย่างครั้งนี้ไปแม่จีนก็จัดหนัก มากมากขึ้นกว่าเดิมเลย
ยังไงบ้าง
ไป
ยิ่งใหญ่ไงบ้าง
ทั้งธงที่สะบัดตอนเข้า
ใช่ก็น่ารู้สึกว่าเขาก็จะมีทำเป็น fan project ครับเหมือนว่าเป็นธงบ้างเป็น ที่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนว่าคนที่เขาแบบทำป้ายบ้างมีชื่อบ้างอะไรเงี้ยในหลายๆรูปแบบเลยอะไรเงี้ย บางคนเอานอกจากธงตั้งมีธงมาโบกมีอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบที่นู่นก็จะมีคนที่ ถือบงของเราที่จากที่เนี่ยเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมาก
เขาร้องเพลงเราชัดเหมือนกันนะ
ชัดมากผมนึกว่า
บอกว่าเซอร์ไพรส์เลยตอนเขาร้องเพลงเรา
อยู่บ้านเรา
สำเนียงเป๊ะ
ชัดมากผมก็ถอดหูเช็คเลย
ยิ่งเวอร์ชันจีนยิ่งแบบว่า
ชัดมากโอ้จีน
คุณน้องตาม
ใช่ครับ
มัน fulfill มากขนาดไหนบิวกิ้นพอมัน fulfill ในการทำงานเรามากขนาดไหน
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกๆคนแหละผมว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเป็นคน ทำงานในรูปแบบไหนอย่างเงี้ยการที่เราทำงานออกไปแล้วมีคน ชื่นชอบมีคนให้คุณค่ากับงานของเรามีคนที่ ทำให้เรารู้สึกว่างานของเรามันมีคุณค่ากับใครบางคนอยู่ทำให้เรา ก็ได้รับการ เติมไฟให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปทำงานที่ดีออกไปแล้วเราก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองครับ
อย่างพอแฟนคลับเราไปเยอะมากๆอย่างเงี้ยตัวของพีพีตัวบิวกิ้นเองเนี่ยเกรงใจกับศิลปินที่อยู่ตรงนู้นไหมครับแบบว่ามันเป็นแบบเหมือนว่าแบบหลายๆศิลปินอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่า คนที่แฟนๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่า มาดูเราคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกับว่าบางคนเขาก็มารอดูมาดูศิลปินท่านอื่นๆมาก่อนแล้วก็เหมือนว่าพอเราลงบางคนก็รอดูศิลปินท่านอื่นต่ออะไรเงี้ยรวมถึงผมว่าเขา ก็ให้เกียรติกันและกันมากกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมว่ารวมถึงศิลปินท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยตอนที่เราเจอก็น่ารักที่หลังเวทีเลยก็รู้สึกว่าต่างคนก็ต่าง มาสนุกมา enjoy กันในงาน Music Festival
ได้กระทบไหล่แบบว่าศิลปินหลายๆคนหลังเวทีด้วยเนาะ
ครับเจอบ้าง
พี่กิ้นพี่ขออนุญาตไปก่อนดราม่าก่อนหน้านี้ได้ไหมลูก กับพี่กัน
อะไรนะฮะ
ได้ไหมลูก
อ๋อพี่กันอ๋อดราม่าโยนพี่กัน
อยากพูดได้พูด
ครับได้ครับได้ครับ
ได้ไหม
กิน
ได้ครับ
อยากพูดอะไรอยากพูดอะไร
อยากพูดอะไร อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ชี้แจงอะไรชัดเจนเพราะว่า
อ๋อได้จริงๆจริงๆเรื่องมันคือ ฟุตตรงนั้นมันไม่ได้เป็นฟุตที่เหมือนกับว่าถูกตัด on ในรายการอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดของทีมงานฝั่งผมที่เขา เผลอลงฟุตนั้นไปในโซเชียลมีเดียของเขาโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาตจากทาง Workpoint ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางรายการด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมก็ รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดจริงๆแล้วเราก็มีการโทรไปคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ทาง Workpoint รวมถึงตัวพี่กันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกันแบบ ขอโทษถึงความผิดในฝั่งเราที่มันเกิดขึ้น
ในความสัมพันธ์เรากับพี่กันหลายคนก็ห่วงกังวลว่าจะแบบยังไงกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆพี่กันเขาเป็นพี่ที่ตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆอะไรเงี้ยพี่กันเขาก็เป็นคนที่
ไหน
น่ารักกับผมอยู่ตลอดตั้งแต่ผมเจอเขาแรกเขาก็จะเป็นพี่ชายที่ supportive ผมตลอดเจอกันทุกๆครั้งก็จะมี moment ที่ดีต่อกันตลอดนะครับผมว่าพี่กัน ไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับผมแล้วกันเขาก็ผมว่าไม่ว่าจะด้วยอะไรหรือยังไงก็ตามแล้วผมว่าเขาทำไปด้วย เจตนาที่ดีแล้วก็หมายถึงว่าผมว่าเขาแค่เหมือน กึ่ง หยอกล้อกัน
หยอกล้อกัน
แบบพี่น้องมากกว่าแต่ผมว่ามันก็จะมีเส้นอะไรบางอย่างที่มันต่างคนก็อาจจะมีเส้นของความพอดีที่ไม่เท่ากันนะแต่ของผม ใจจริงผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับพี่กันรวมถึงพี่กันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีด้วยกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงระหว่างทางจนถึงปลายทางแต่ก็เข้าใจถึงประเด็นแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจทุกฝ่าย
ที่พี่แฟนคลับ support เยอะหน่อยอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับ
ก็จริงๆผมว่าก็ขอบคุณมากกว่าที่เหมือนว่าจริงๆมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ พูดยังไงดี คือหมายถึงว่าผมก็เข้าใจ
ทุกคน
ทุกๆคนแล้วก็เข้าใจแฟนๆทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆอะไรเงี้ยที่เราก็เห็นว่าทุกๆคนก็
แฟนคลับ
เป็นห่วง
คือผมว่าทุกๆคนล้วนมีเจตนาที่ดีแล้วกันหมายถึงว่าทั้งทางพี่กันด้วยแล้วก็ทางแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็น เรื่องที่
ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ขอบคุณ แฟนๆทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วผมเข้าใจในความละเอียดอ่อนของเส้นของความพอดีอะไรต่างๆ
จบละ
ดี
มันจบแล้วมันจบแล้ว
ครับผม
อ่ะอีกอันหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ปิดท้ายปลายปีแฟนคลับเขารอว่าเมื่อไหร่จะประกาศออกมา
พรุ่งนี้ครับผม
อ่า
พรุ่งนี้
แย้มได้หรือยัง
อ่ะแย้มก่อนแย้มสักนิดนึง
เฮ้ยต้องพรุ่งนี้
กี่โมงกี่โมง
จริง
พรุ่งนี้
จำได้ไหมจำได้ไหม
กี่โมง
เออ
พรุ่งนี้แล้วกันครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
หลายคนลุ้นว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็น fan meet คู่หรือว่าอะไร
โอ้ย พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาแล้วก็จริงๆแล้วเป็น บอกความรู้สึกแล้วกันผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ ผมตื่นเต้นมากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งในปีนี้แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์
อืม
ที่เป็นเหมือนกับ ถ้าเรียนจบมันคือ step หนึ่งของชีวิตผมว่าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นการที่เราได้มีโอกาสทำอะไรที่
อ่า
พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นความฝันของตัวผมเองแล้วก็ อยากให้ทุกคน มาร่วม เฮ้ยมันเหมือนจะบอกแล้วนะเนี่ยมันเหมือนจะบอกแล้วเนี่ย
enjoy ไม่ ไม่กำลังจะ
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อย่า
อีกนิดนึงก็หลุดแล้วนะ
พรุ่งนี้บอกครับพรุ่งนี้บอก
อ่า
ตอนนี้มันแบบมันอันหวากมากเลย
อ่า อ่า
แต่มันสมการรอคอยใช่ไหมลูก
เออรู้
ก็สมหวังว่า
หวังว่ากับ
ครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมอยู่ในความทรงจำที่ดี
ด้วยกัน
ปลายปีนี้ครับผม
เวลาไหนนะเวลาไหนนะ
เวลาพรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่นะ
เที่ยง
รอติดตามพรุ่ง
รอติดตาม บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
นี้มาแน่นอนครับ ครับผมพรุ่งนี้ครับผม
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
ได้ครับ
การเตรียมความพร้อมของคอนเสิร์ตเดวิดเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยเรื่องของ list เพลงหรือว่ารายละเอียดโชว์กับทางทีมของทางที่ประสานกับทางเดวิดฟอสเตอร์แล้วครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงของที่ต่างคนต่างเตรียมความพร้อมในฝั่งของตัวเอง แล้วก็ รอมาเจอกัน แล้วก็มาซ้อมร่วมกันเลยจริงๆแล้วผมว่า ทางเดวิดเขาไม่ได้ อาจจะเป็นการโชว์ที่เขาไม่ได้ มี requirement อะไรกับเรามากเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนเวลาคุยกันว่าเราจะทำโชว์อะไรกันแบบไหน แล้วเขาก็ leave room ให้เราไปดีไซน์ของเรามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นความฝันของผมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเดวิดฟอสเตอร์ก็เป็นคนที่ inspire ผมหลายๆด้านใน part ของการทำงานในฐานะศิลปินผมอะไรเงี้ยก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้อะไรเงี้ยในงานมันก็มีอะไร element อะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามันก็ถูก inspire มาจากงานของเดวิดฟอสเตอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกรวมถึงศิลปินระดับโลกหลายๆท่านที่จะมาเยี่ยมเยือนประเทศไทยครับ
จ้ะโอเค
ขอบคุณครับ
เสิร์ตได้เลย
เชิญจ้า
insert ลูก insert ขอโทษนะเออเอาให้ตลอดเลย
ถ่ายรูปก่อน
ครับ
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไฟมันตก
ฝั่งนู้นให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเอา
ฝั่งนี้ย้อนแสง
ถ่ายฝั่งนู้นถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะได้ค่ะ
ไปตอง
ฉันเป็นตัวแทนหมู่บ้านเหรอ
ตัวแทนหมู่บ้าน
แกเราก่อนแกเราก่อนอ่ะเก้นนี้ก่อนหนึ่งสองสาม
ไม่ไฟมันไม่ได้